นิทรรศการชั้น2แล้วนะครับ ดูเหมือนพวก ในหนังวิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงกระดูกของงูหลามปากเป็ดนะครับ อันที่เห็นยาวๆนี่ก็คือ โครงกระดูกงูหลามนะครับ อันนี้งูหลามนะครับเราไล่จากทางหางไปถึงหัวดีกว่า โอ้ นี่นะครับ งูแสมลังท้องเหลืองครับ อารมณ์หนัง Sci-fi เลยนะครับ อันนี้ก็แสมลังครับแต่เป็นลายคาม งูคออ่อนปากจะงอยครับ ปากจะงอย ตัวนี้ครับเป็นงูผ้าคีริ้ว เพศเมีย ดูเพศยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ พบที่สงขลานี่ครับงูสายรุ้ง ความยาวครับ72เซนติเมตร Rainbow Water Snake นี่ครับ งูก้นขบ ตัวนี้ครับงูเขียวหางไหม้ลายเสือ งูเขียวหางไหม้ตาโตครับแล้วก็ทางซ้ายนี่ งูเขียวหางไหม้ท้องเหลือง อันนี้เป็นหางไหม้ทั้งคู่ครับ หางไหม้ตาโตนี่อยู่ทางขวาครับ ส่วน หางไหม้ท้องเหลืองนี่อยู่ทางซ้าย ทางด้านซ้ายได้เป็นงูกะปะครับส่วนทางด้านขวานี่งูเขียวหางแห้มใต้ครับ นี่ครับงูลายสาบคอแดง อันนี้ครับงูจงอางครับถ่ายให้ดูเทียบกับขนาดของคนเลยนะครับ นี่ครับโอ้ก็ สูง อันนี้คืองูหัวกะโหลกครับความยาว156เซนติเมตร หัวกะโหลก ส่วนตัวที่อยู่ตรงกลางนะครับงูจงอางครับ235เซนครับคิงคอบบ้า2เมตรกับอีก35เซน นี่นะครับอันนี้10ชนิดเรียงกันเลยครับ จากซ้ายไปขวานะครับงูสามเหลี่ยมแล้วก็ งูทับสมิงคาลา งูสามเหลี่ยมหัวแดง งูพริกท้องแดง งูเห่าพ่นพิษสยะ งูเห่าพ่นพิษสีทองนะครับแล้วงูแมวเสา งูสายลอธรรมดา งูลายสอธรรมดาพูดผิด งูกับหมากหางนิน ส่วนตัวขวาสุดนะครับงูเขียวพระอินทร์นะครับ มาดูส่วนนิทรรศการของ การท้องการวางไข่นะครับ งูตั้งท้องนี่เขาบอกว่า ประมาณการได้ยากครับ เพราะเนื่องจากงูบางชนิดเนี่ยเก็บน้ำเชื้อได้นาน บางทีเนี่ย ตั้งท้องหลังจากที่ผสมแล้วเนี่ย นานนับเดือนเลย งูเนี่ยสามารถวางไข่หรือออกลูกเนี่ย ได้หลายคอกต่อการผสม เพียงครั้งเดียวนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยงูเขี้ยวพิษหน้าเนี่ยแล้วงูเขี้ยวพิษหลังเนี่ย มีระยะเวลาตั้งท้อง 40-80 วัน ส่วนงูขนาดใหญ่เนี่ยก็ใช้เวลานานขึ้นไปอีกครับสำหรับงูที่ออกลูกเป็นตัวเนี่ยครับ มีระยะเวลาตั้งท้องนานเนี่ยอาจกินเวลา 4-6 เดือน ในรูปนี้ก็เป็นงูกระปะกกไข่นะครับแล้วก็งูทับสมิงคลากกไข่ ดูสภาพไข่งูครับอันนี้ก็คล้ายๆ ไข่ เกือบเหมือนไข่ไก่นะครับแต่ว่ามัน ความเรียวความรีนี่มันจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ไข่ของงูทับสมิงคากกไข่นี่ มันคล้ายๆพวกแคปซูลอะไรอย่างนี้เลยครับ มาดูไข่งูครับ งูทับสมิงคลานี่ครับอันนี้ต้องจำไว้เลยงูไข่งูเห่าไทยนะครับ ไข่งูหลามครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ มาดูตัวอ่อนครับอันนี้งูเห่าไทย อันนี้หน้าตาน้องงูจงอางครับ อันนี้งูจงอางครับอูแวอูแว อันนี้ครับตู้ฟักไข่งูครับอย่างกับที่เล่นเกมโปเกมอนเลยครับ อันนี้ไข่งูครับคาดว่าคงฟักออกมาแล้วนะครับ อันนี้นะครับงูหลาม ส่วนอันนี้ฝรั่งนะครับดีแล้วครับจะได้ยืนเทียบให้เห็นขนาด โอ้อันนี้ ลอกข้างในออกมานะครับ อันนี้ นอนกับหัวนะ เอาไว้ ตัวนี้นะครับ2.50 เมตร ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณ กระเพาะอาหารอะไรพวกนี้นะครับ ที่ดำๆเนี่ยครับ ใช่ถุงน้ำดีหรือเปล่าน่าจะใช่นะ โอ้เงาบังเนี่ยถุงน้ำดี ตรงนี้น่าจะเป็นหัวใจงูนะครับ นี่ครับอันนี้เป็น น่าจะ งูหางกระดิ่งครับ อันนี้โครงกระดูกงูเห่าไทยนะครับ มาดูกายวิภาคของงูนะครับ ปากนี่นะครับมีฟันเหมือนตะขอนะครับ งูครับไม่ได้ใช้ฟันเคี้ยวนะครับแต่ใช้วิธีขยอกกลืนเหยื่อเข้าไปทั้งตัวนะครับเพราะว่า งูเนี่ยมันสามารถอ้าปากได้กว้างครับ ตานะครับงูมันสายตาไม่ดีครับ จะใช้เกล็ดใสๆเนี่ย ปกป้องดวงตาแทนครับลิ้นครับงูใช้ลิ้นดมกลิ่นแทนจมูกของคนงูมันก็เลยแลบลิ้นบ่อยๆนะครับเพราะว่ามันเอาไว้ดมกลิ่นนั่นเอง ลำตัวงูนะครับลำตัวมันยาวเรียวไม่มีขานะครับ ไอ้ตรงลำตัวงูเนี่ยมันประกอบด้วยกล้ามเนื้อครับกระดูกสันหลังแล้วก็ซี่โครงจำนวนมากทำให้งูเนี่ย มันบิดตัวได้เกือบทุกท่าที่ต้องการนะครับ ส่วนงูที่ไม่มีพิษนะครับเช่นพวกงูหลามงูเหลือมเนี่ยมันก็จะใช้ตัวพันรัดเหยื่อจนตายนะครับ เกล็ดมันนะครับก็ไว้ปกป้องร่างกายครับแล้วก็ป้องกันการสูญเสียน้ำ กับช่วยในการเคลื่อนไหวนะครับโดยเฉพาะ <coughs> ตอนเลื้อยขึ้นบนก้อนต้นไม้หรือก้อนหินครับ ครับ หูนะครับ งูมันไม่มีรูหูนะครับ มันก็เลยไม่สามารถรับฟังเสียงได้เช่นเดียวกับมนุษย์นะครับ แต่สามารถรับรู้ แรงสั่นสะเทือนจากพื้นดิน หรือว่า พวกมวลน้ำที่ตัวมันสัมผัสอยู่นะครับ แรงสั่นสะเทือนนี้ก็จะส่งมาที่กระดูกหูชั้นในสุดนะครับ ซึ่งอยู่ ใกล้ขากรรไกรล่างครับ เราส่งต่อไปที่สมอง รูจมูกงูนะครับ ก็มีไว้สำหรับหายใจเท่านั้นนะครับ ส่วนมากเนี่ยรูจมูกนี่จะอยู่ทางด้านหน้า ยกเว้นพวกงูบางชนิดครับ ที่ รูจมูกจะอยู่ไปทางด้านบนครับ เช่นพวกกลุ่มงูที่ชอบอาศัยอยู่ในน้ำนะครับ อวัยวะรับความร้อนนะครับ จะพบเฉพาะงูบางกลุ่มนะครับ เป็นอวัยวะพิเศษนะครับ ที่ไวต่อ พวกความร้อนความเย็นนะครับ ทำให้ งูเนี่ยตรวจหาตำแหน่งของสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้นะครับ เช่นพวกงูเหลือมงูหลามนะครับ พบได้บริเวณริมฝีปากนะครับ ส่วนกลุ่มงูพิษนะครับ ก็เช่นงูกะปะหรืองูเขียวหางไหม้นะครับ พบที่บริเวณตากับจมูก หนังงูหลามนะครับ กระดูกงูครับ ตัวนี้นะครับก็คืองูเห่าไทยครับ อันนี้เป็นตัวอ่อนงู 18 วันครับ อันนี้ตัวอ่อน 24 วัน อันนี้ตัวอ่อนงู 28 วันกับ 38 วันครับ อันนี้โครงกระดูกงูจงอางนะครับ สัก 4-5 เมตรได้นะครับ 4-5 เมตร มาดูส่วนประกอบของมันนะครับ ก็ตามนี้ครับ โอ้อันนี้โครงกระดูกงูหลามครับ